สวัสดีครับ
สวัสดี FC สวัสดีทุกคน น้องเฮงเฮง
ครับ มื้อนี้ผมสายัณห์ขอแจ้งข่าว
เฮงเฮงครับ ชื่อเฮงเฮง
น้องเฮงเฮงขอแจ้งข่าว
เฮงเฮงสันติภาพครับ
เด็กชายสันติภาพ วงศ์จันดา
วงศ์จันดาครับ
ครับ เดี๋ยวพ่อคุยแป๊บเดียวนะครับ
ครับ
ผมขอแจ้งข่าวกับพี่น้องนะครับ
ระบายสี
ซึ่งผมได้ข่าวมาตอนเช้านะครับ พี่น้องของเฮาเพื่อนฝูงศิลปินสุคนนะครับ ผมขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะครับ ของศักดิ์ ภูเวียง เป็นหมู่ฮักหมู่แพงกันนะครับ ศิลปินศักดิ์ ภูเวียง คึดยากสิอดเอา คึดฮอดสิอดเอาเอียง หลายๆ ผลงานเพลงของเขานะครับ ตอนนี้ศักดิ์ ภูเวียงก็ได้เสียชีวิตแล้วนะครับ อยู่อำนาจเจริญนะครับ พี่น้องผู้ใดฮักแพงกันศักดิ์ ภูเวียง อยากไปร่วมงานนำกัน ก็อย่าสะลืมนะครับ บ้านนาคำ ตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศานะครับ ซึ่งเป็นบ้านแฟนเขา ได้ผมโทรหาน้องหมวย เป็นแฟนของศักดิ์ ภูเวียงนะครับ ได้บอกมาแล้ว ข่าวกรองแล้วว่าศักดิ์ ภูเวียงเสียชีวิตแล้วแต่เมื่อคืนนะครับ จั่งใดผมก็ขอแสดงความเสียใจนะครับ พี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ ผู้ฮักผู้แพงศักดิ์ ภูเวียง ก็ไปร่วมงานกันนะครับ ไว้อาลัยกันครั้งสุดท้ายนะครับ หมู่พวกฮักแพงศิลปิน ที่อยู่นำกันมาโดนนะครับ ศักดิ์ ภูเวียง เป็นหมู่ฮักหมู่แพง อาจารย์ต๋องก็ได้โทรมาหา โทรมาถามผม บ่าวหนิงอารมณ์ดี หลายๆ คนโทรเข้ามาถามผมนะครับ ผมจึงได้โทรไปหาน้องหมวย หว่างอาทิตย์ที่แล้ว ศักดิ์ ภูเวียงก็ยังโทรมาหาบอกว่าสิมาร้องเพลงนำนะครับ แต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ศักดิ์ ภูเวียง พ่อคุยก่อนครับ ศักดิ์ ภูเวียงได้จากเฮาไปแล้วนะครับ เหลือตั้งแต่ผลงานที่ดีๆ ของศักดิ์ ภูเวียงนะครับ เอาไว้ให้พี่น้องได้ฟัง ผู้ใดคึดฮอดนะครับ อยากร่วมทำบุญ อยากร่วมส่งศักดิ์ ภูเวียงนะครับ ส่งขึ้นสวรรค์ ก็อย่าสะลืม บ้านนาคำนะ ถ้าผมจำบ่ผิด ตำบลลือ อำเภอ ปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ผมก็สิเดินทางไปคือกันนะครับ เอาแจ้งข่าวให้พี่น้อง รีบรีบรีบนะครับ บอกข่าวกันต่อๆไปว่าศักดิ์ภูเวียงเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับหมู่ฮักหมู่แพง นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับน้องหมวยแล้วก็ครอบครัวสุขุสุขคนครับ